ต่อไปเป็นเมนูที่สองนะคะ เรียกว่าอะไรนะ
มงอะไรนะ
Monjayaki
มงจายากิ
มงจะยากิ มันคืออะไรคะ เราอธิบายด้วยให้พี่ว่า
สามารถอธิบายได้
มันคืออ๋อ
เดี๋ยวเสร็จก็จะรู้
อันนี้ไม่ต้องคนเหรอ
ไม่ต้อง
อ๋อมัน
โอเคงั้นเป็น
คนอ่ะ
มีน้ำด้วย
เซอร์ไพรส์แล้ว
อันนี้เรา
ต้องใส่น้ำด้วยเหรอคะ
กัน อันนี้เราเลือกหน้า
เอาแต่ผักก่อนน้ำยังไม่ใส่
โอ้ อ๋อ โอเค
อ๋อแต่น้ำมันก็ต้องใส่ด้วยทีหลัง
เมนูนี้จะเละๆใช่ไหมคะ
ใช่
จะนิ่มๆนะคะ
เมื่อกี้ที่เราแอบถ่ายโต๊ะข้างๆไปให้ดู
ต้องผัดหรือเปล่า ผัดปะคะผัด
อืม
อันนี้วิธี
รอก่อนไม่ต้องผัด
อ๋อน้ำมันเป็นน้ำเหมือนน้ำราดหน้า
ก็คือน้ำ
น้ำแป้ง
มันจะต้องเหนียว
แป้ง
อันนี้ก็สับ
เหนียวนะ
อ๋อต้องสับ
ผัก ให้มันเล็กๆมันก็จะเละๆ
อ๋อ
ตักมั่งค่ะ
อุ้ย
อ่ะช่วยกันสับ สนุกสนานมากค่ะเป็นการออกกำลังก่อนกินข้าว
ประมาณแล้วก็
<laughs>
ไข่อันนี้ดูดีมาก
แบบว่าถ่ายรายการ
เรียลิตี้เรียลิตี้
เรามีช่างไฟช่างกล้อง ก็พอเหี่ยวเหี่ยวนิดนึงแล้วก็ ใส่
เริ่มใส่น้ำ
ไม่เราต้องทำเป็น
อ๋อ เป็นหลุมๆเหรอ
เขื่อนก่อน
อ๋อเป็นเกลือ
เรียกว่าเป็นเหมือนเขื่อนเป็นภูเขา
เออเจ๊ก็สงสัยเพราะเมื่อกี้เห็นตรงว่าทำ
โอ้ เออ เพื่ออะไรอ่ะ
ใส่น้ำลง
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำ
อืม
เราต้องทำดีๆไม่งั้นเขื่อนมันก็จะแตก แตกชัวร์เล็กมาก
ต้องเล็ก
อุ้ยนี่ทำได้ไงวะ
พี่ว่าต้องเล็กๆหน่อยอะ
ต้องเบาๆบางๆเหรอ
ขอชอบ
หนาๆแต่ว่า
อืม แต่มันน่ากินมาก
นะ ในขณะที่เขาทำกันอยู่เราก็กิน
อันนี้แนะนำใครที่กิน
ต่อไป คือความจริงเมื่อวานเราก็ไปทานอาหาร
โทษนะคะขอ
ไปซอสขอซอสหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นซอส
ซอสอะไรคะ
ซอสมงจะ
อีกตัวหนึ่ง
ใส่ในแป้ง
ซอสมอนจะ อ๋อ ใส่ลงไปในแป้ง
โหถ้าให้ทำเองเนี่ยนะจะใส่ลงไปในนี้เลย
อืม อืม
ถ้าทำเองคือไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
กินเค็มไหมคะ
หุยอยากเพิ่มไข่กุ้ง
ได้ เอาอร่อย
เอาเลยเอาเลยเลย
เค็มๆแล้วกันกินกับเหล้า
เออกินกับเหล้าถูก
หลังจากนั้น
แล้วเนื่องจากน้ำมันเยอะแต่ว่ามันแตกแน่
ค่อยๆใส่ดีไหมคะ
ค่อยๆใส่ทีละนิด
อืม
อ่า
หรือว่า อื
พอก่อนพอก่อน
ม
จะได้ไหม
ดูว่าเขื่อนแตกมาแล้วเขื่อนแตกมาแล้ว
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร
เครื่องแตกเครื่องแตก
อันนี้
ทีนี้มันก็เหมือนน้ำแป้งมัน
อืม
ใช่ พี่ว่ามันเหมือนราดหน้า
แล้วเดี๋ยวมันก็จะเหนียวเหนียว
น้ำราดหน้า
ตรงไหนเขื่อนแตกเราก็กั้นเอาไว้
อุดนะคะ
อุดค่ะ
น้ำเยอะจะยิ่งอร่อยเหรอคะ
โอเคได้อยู่ได้อยู่แตกเล็กน้อย
มีทลายเล็กน้อยคนเลย
คนเลยเหรอคะ
รอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เริ่มเหนียวแล้ว จริงแล้วมัน เหมือนราดหน้าผัก
สามัคคีชุมนุมมาก
พี่ก้อยใส่ชีส
เนาะ
สามัคคีชุมนุม
อันนี้ไว้กินไว้
เราต้องไปหาใส่เลยเหรอ อันนี้ต้องใส่ปลาโอด้วยไหมคะ
ปกติอะไม่ใส่แต่ว่าจะใส่ก็ได้
ใส่ <laughs> เพราะเรามีเหลือปลาโออีก
เป็นเราพวกเป็นพวกบ้าปะโอค่ะ
เออ
ปะคนเลยเหรอคะ
อ๋อ
โอ้
โอ้แม่เจ้าเมนูนี้ไม่เคยกินมาก่อน
ใช่ไม่เคยไม่ค่อยเห็นด้วย
แม่เจ้ามาก
อื้อหือไข่สุกเลยอ่ะ
ไข่น่ากินมากอ่ะ
มันต้องเบาไฟอะไรอีกไหมคะ
ไม่ต้องค่ะก็อย่างนี้ กินไปเรื่อยๆข้างล่างมันก็จะกรอบขึ้นเรื่อยๆก็อร่อยไปอีกแบบ
อ๋อ
นี่คือทานได้เลย รออีกแป๊บหนึ่ง
ต้องแผ่มันไปใช่ไหมคะ
แล้ว
นี่ นี่เหมือน พิซซ่า อิตาเลียน
บางนะคะแป้งบาง
แป้งบางกรอบ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำอะไรอีกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องผัดหน้าอะไร
อ๋อเขา ก่อนทานเขาก็จะเอาช้อน
ก็รอ
เล็กๆแบบเนี้ยค่ะมาให้เรา คิดว่าคงใช้ตักแบบนี้มั้งเนี่ย
ใช่ตักกินื
อ ม โอเคเดี๋ยวใกล้สุกแล้ว
อ่ะกินของเก่าก่อน
ก่อนกินของเก่าเหรอ
โอเค